นี้ก็เด็ดออกบ้างแล้วนะครับ คือไม่ให้มีลูกเยอะนะครับ เดี๋ยวต้นเขาจะโทรมนะครับ เพราะเป็นพุทราปีแรกนี้จะไม่เอาผลผลิตเลยนะครับ อาจจะเอาบ้าง ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ก็สูงขึ้นมา ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ที่เราแต่งนะครับ จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ครับผู้ชมพวกผมช่อง Mui Barber นะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนเกษตรกรนะครับ มาแต่งกิ่งพุทราหลังจากที่เราปลูกมันจะมีอยู่2คลิปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือคลิปหนึ่งก็คือหลังปลูก1เดือนนะครับ แต่งแบบไหนนะครับ แล้วก็มีคลิปที่2ก็คือหลังปลูกมา3เดือน 2-3 เดือนก็อีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นคลิปที่3นะครับ ก็คือเทคนิคการแต่งพุทราหลังจากเราปลูกมาได้ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ก็จะต้นสูงอย่างนี้นะครับนี่ อาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมถึงให้สูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ไปรับชมเทคนิคนะครับ การแต่งครับพุทราต้นจะดกมากนะครับ สูงนะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะยืนเก็บได้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะครับ วิธีการแต่งนะครับ แต่งแบบไหนนะครับ ตอนนี้จะเป็นพุ่มนะครับ เป็นพุ่มแบบนี้นะครับ แต่เราเนี่ยจะ ไม่ให้เป็นพุ่มนะครับ เราจะให้มันสูงขึ้นไป1 เมตรนะครับ ให้มันต้นขึ้นไปเลยนะครับ เหมือนที่ ดูตัวอย่างหัวคลิปนะครับ เราจะให้เขาไปแตก ตรงข้างบนนะครับ แตกตรงบน ตรงที่มันเป็นกิ่งอย่างนี้นะครับ เราจะเอาออกนะครับ ให้เหลือแต่ต้นหลักนะครับ ส่วนนี้ที่มันขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่เอานะครับ แต่ตรงนี้ก็แต่งออกนะครับ ให้เขาสูงขึ้นมา1 เมตรนะครับ1 เมตร อันนี้เราจะแต่งให้เขาขึ้นไปเลยนะครับ คือเราบังคับ ไปในตัวเลยนะครับ บังคับว่าคุณต้องขึ้นนะ ครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นนะครับ ไปดูอีกต้นต้นนี้จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ตรงยอดสูงๆก็จะมีนะครับ แล้วก็ข้างล่าง ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งออกเลยนะครับ ตัดเลยครับ เลือกเอาเฉพาะ ต้น แม่ใหญ่นะครับ ถ้าเราไม่ตัดนะครับ ถ้าเราไม่ตัดเนี่ย ความสูงนะครับ ความสูงเขาจะไม่ได้นะครับ เขาก็จะมาแตกออกเป็นพุ่มอยู่ตลอดนะครับ แต่งออกเลย นี่ครับหลังจากเรา แต่งเสร็จนะครับแต่งเสร็จ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ 3-4 เดือนมานะครับ บางต้นก็จะสูงใหญ่อย่างนี้นะครับ แต่บางต้นใหญ่มากนะครับเท่า ใหญ่เกือบเท่าแขนเด็กนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับที่โน่นมีนะครับ อันนี้เราก็แต่งออกนะครับนี่เราแต่งออกให้เขาขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวนะครับ ให้เขาขึ้นไปข้างบนอย่างเดียว ช่วงแล้งนี้ทำได้เลยนะครับช่วงหน้าฝนก็ไม่ค่อยดีนะครับจะเป็นเชื้อรา ครับ ช่วงนี้ดีมากนะครับนี่ช่วงนี้ เดือนนี้ก็เข้าเดือนตุลานะครับ ก็สามารถที่จะตัดได้แล้วนะครับ ให้เรานำไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ มาปักอย่างนี้เลยนะครับนี่ปักแบบนี้ เอาไม้ไผ่ดิบๆเลยนะครับจะดีนะครับ ถ้าเป็นไม้ยูคาไม่ดีนะครับเพราะว่าลมพัดมาแล้วก็หักนะครับไม้ไผ่นี่จะดีมาก ครับนี่คือต้นพุทรานะครับที่เราแต่งมาได้ประมาณ 3-4-5 เดือนประมาณ5 เดือนนะครับนี่จะสูงเท่านี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆต้นที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะสูงประมาณนี้นะครับเราจะมาตัดทำสาวเขาปีหน้านะครับปีหน้าก็คือประมาณ1 เมตรนะครับทำไมถึงตัด1 เมตรนะครับเพราะว่า ถ้าเราตัดต่ำมากนะครับถ้าเราตัดต่ำมากเขาก็จะ เกิดตอเน่านะครับเคยทดลองแล้วนะครับ อันนี้เราจะปล่อยขึ้นมาประมาณ1 เมตรเราก็จะตัดตรง1 เมตรนะครับ เกษตรกรนี่สามารถนำไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ แล้วก็เราจะปล่อยให้เขาแตกจาก1 เมตรขึ้นมาที่1.70 เมตรนะครับ1.70 เมตรนะครับก็ประมาณศีรษะผมนะครับทีนี้ พอเป็นลูกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะยืนนะครับยืนเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ บางสวนเขาทำต่ำๆนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องการเก็บผลผลิตนะครับ อันนี้เป็นพุทราพันธุ์นมสดนะครับเป็นพันธุ์นมสดนะครับ เป็นพุทราพันธุ์นมสดนะครับอยู่เนื้อที่ก็ประมาณ2 ไร่ครึ่งนะครับปลูกได้75 ต้นนะครับประมาณ ระยะการปลูกนะครับระยะการปลูกก็ กว้างนะครับกว้างระหว่างต้นเนี่ย6 เมตรนะครับระหว่างต้น6 เมตรแล้วก็ระหว่างร่องนี่7 เมตรนะครับของผมปลูกเป็นระดับนี้นะครับ แต่บางสวนอาจจะปลูก5 คูณ 5หรือว่า5 คูณ 6แต่ของผมนี่จะปลูก6 คูณ 7นะครับก็คือ7 เมตรนะครับ ตอนนี้ลูกดกมากนะครับลูกดกมากเกือบทุกต้นเลยครับแต่ผมได้มาเอาทิ้งนะครับ ปีแรกนี้จะ ผลผลิตนี้ก็คือ เราจะไม่เอาเยอะนะครับอาจจะเอาบ้างแต่ว่าไม่เอาเยอะนะครับถ้าเอาเยอะก็คือ ต้นเขาจะแพ้ต้นนะครับ เกษตรกรสามารถนำไปเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับแล้วก็ นี่ครับให้เรานำไม้ไผ่นะครับมาตั้งเป็นเสาขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็มัดด้วยเชือกนะครับมัดด้วยเชือก ปีหน้านะครับ เราจะทำเสา สี่มุมนะครับ ทำเสาสี่มุม ทำเสาสี่มุมแล้วก็จะให้ต้นพุทรานี่เราออกนะครับ แผ่ไปตรงเสาสี่มุมแล้วก็จะมีลวดขึงนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดนะครับ ผมจะอัปเกรดอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าวิธีการ ทำเสายังไงนะครับทำเสาแบบไหนนะครับติดตามรับชม ในคลิปต่อไปนะครับ เทคนิคการแต่งกิ่งก่อนออกดอกก็จะมีนะครับ พุทรานี่จะเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่ายนะครับไม่ปลูกง่ายแล้วทีนี้ หลังจากเราปลูกได้ผลผลิตแล้วนะครับ เราก็จะ คลุมผ้านะครับคลุมผ้าขาวนะครับคลุมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นโน้นนะครับอยู่ต้นโน้น ครับมีเยอะนะครับเนี่ยมีเยอะ นะครับ มีเยอะ ออกลูกดกเลยนะครับ ดกเต็มต้นเลยนะครับ แต่ลูกของเราเนี่ย ลูกก็คือเราไม่เอานะครับ เราไม่เอา นะครับ นี่ขนาดต้นนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้ ต้นนี้นะครับดูครับนี่ลำต้นเขาจะสุใหญ่นะครับ มาดูลูกนะครับ ดกมากครับเดี๋ยว เข้ามาดูใกล้ นี่ครับ แต่ลูกนี้เราจะไม่เอานะครับ มันจะแพ้ต้นครับ เราจะเอาปีหน้านะครับ ปีหน้าเราถึงจะเอานะครับ อันนี้อาจจะไว้บ้างนะครับ ไว้บ้างไว้กินนะครับ ต้นนี้ก็จะมีขนาดลำต้นที่ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูต้นนี้นะครับ ดกมากครับนี่ดู ต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับ ปลูกมาประมาณ5 เดือนนะผู้ชมนะปลูกมาประมาณ5 เดือนนะครับ5 เดือนนี่ครับ เขาจะออกลูกดกแบบนี้เลยนะครับ ดกแบบนี้เลยนะครับนี่ นี้ก็เด็ดออกบ้างแล้วนะครับ คือไม่ให้มีลูกเยอะนะครับ เดี๋ยวต้นเขาจะโทรมนะครับ เพราะเป็นพุทราปีแรกนี้จะไม่เอาผลผลิตเลยนะครับ อาจจะเอาบ้างเอาไปชิมดูนะครับ ต้นละ10 ลูกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ชมสามารถที่จะนำไปเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ เทคนิคการแต่งกิ่งประมาณ 3-4 เดือนขึ้นมาแล้วนะครับนะ ก็สามารถนำไปทำได้เลยนะครับ เพื่อนเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกพุทรานะครับ จะเป็นพันธุ์อะไรก็ทำแบบนี้จะดีนะครับ ถ้าเราทำแบบ เราไม่แต่งขึ้นมาให้สูงแบบนี้ เราก็จะก้มเจ็บลำบากนะครับ ก็ สามารถนำไปทำได้เลยนะครับ ขึ้นมาข้างบนเขาจะโปร่งทำให้โล่งทำให้อากาศถ่ายเทได้นะครับทำให้ ลูกพุทราของเราเนี่ยได้ผลผลิตสูงนะครับ นี่ทำแบบนี้นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ Mui Barber นะครับ ช่อง Mui Barber นะครับ เพื่อนเกษตรกรนะครับ ผมก็จะไปนำคลิปดีๆ มาแนะนำนะครับ เกษตรกรสามารถที่จะไปทำได้เลยนะครับ ไปทำไป ปลูกได้นะครับ สร้างรายได้ มากเหมือนกันนะครับ ลองไปปลูกดูนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ